โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนี่ก็อยู่ผมคนเดิมนะนี่ก็มาแอบไม่ครับไม่ทั้งหมดเลย
ตอนนี้ขุดพวกเขาออกก็เป็นช่างใหม่
อะไรเลยก็ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะสำหรับคลิปผมโคเขา
ไม่ไม่รู้ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็จะมาเริ่มเอ่อเป็น อี พี ใหม่นะครับเป็นแบบใหม่ ก็เล่นมาได้สักพักหนึ่ง
ของมึงไม่หายหรือเปล่าตอนนั้นกูยังเห็นมึงเดินอยู่
เลย
เออแต่ของมึงไม่หายใช่ไหม
ก็ไม่ได้เอาหายไปด้วยหรือเปล่าน่าจะเอาไปแต่เพียงเออไม่หายเฉย
โอเคสวย
<coughs> ห้ามอะไรใช่ไหมเนี่ย
ถ้า ถ้าถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยนะ
เอ๊ะ
ถ้ำนี่ creeper เกิด
ทำไมรู้สึกแปลกๆกันเนี่ย เปิดเปิดเสียงเพื่อความบันเทิง
ก็ like the sun, yeah. I'm the one, yeah. She say I'm the one, yeah. But I don't believe the lies. You should apologize, yeah. I won't be the guy that you lied to, no. You can't waste my time, cause I ain't got no time to waste,
มาครับร้อยวัน
yeah. Counting up these
น่าจะไม่ไหวหรอก
so long. I told her goodbye, had to float
โอ้โห ซอมบี้เต็มเลย
I can't take no L, can't take no loss.
นอนนอนก่อน ไหมเพื่อน
She get cut off.
ลองเดินเพื่อนทั้งบ้านเรา
<coughs> ใจเย็นใจเย็นซอมบี้
เปอร์ก็วิ่งเต็ม
Had to leave that girl alone. She get so lost.
วันนี้ก็จะมาหาตัดไม้นะครับไม้ไม่ค่อยมีหินเอาไว้ขุดวันหลัง
ไม้ก็จะมาสร้างโกดังเก็บของนะแต่ขี้เกียจ
long.
สร้างก่อน
ซอมบี้ซอมบี้ทำไมรู้สึกตัวใหญ่แปลกๆเนี่ยมันอยู่ไกลอยู่ไกล บ้านนี้มีเตียงอยู่ไหมเนี่ย
มีเตียงอยู่ พอดียังไม่ได้สร้าง
You never do right.
โอเคเดี๋ยวไปนอนในเตียงนึงแล้วกันนะ
I'm too right. I got money on
นะ
โอ้โห creeper เกิดบนหลังคาสุดยอดจริงๆเลย
too heavy. Pull up in a Chevy.
สงสัยต้องไปปักไฟแล้ว
นอนก่อนงั้น
Yeah,
มา
I can't fuck, I want the hay.
เออ
Hey, told that bitch to come pull up.
เดี๋ยว monster
นี่ก็เล่นในภาคใหม่นะครับหนึ่งจุดเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ด
หนึ่งจุดสิบเจ็ดแล้วก็จุด อะไรไม่รู้นะครับ ลืม
I told her goodbye, had to float
มอน ไอ้ monster ไอ้ creeper ด้วย
I can't take no L, can't take no loss. She get cut off.
เดี๋ยวก็จะเร่งเร่งตอนที่มันไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรนะ
เรียกไปนอนบ้านหลังอื่นได้
She get so lost. I got money on me now, had to
รอ อย่างเดียว
โอเคเพื่อน
count
ตอนนี้ก็อาจจะเร่งไปเล็กน้อยนะครับ
had to get out.
เพราะรอเพื่อนรอเพื่อนไปนอนนอนไม่ได้สักทีซอมบี้เต็มหน้าบ้าน
ไม่นอนเตรียมเลยมันก็
โอเคนอนมา ไม่แป๊บเดียวมันเร็วจังวะ สองทีเลยนอนไปสองทีเลย
เดี๋ยวต้องมาหาปักบ้านตรงหลังคา
เออซอมบี้อยู่หลังคาหลังไหนวะนี่นี่เลยเพื่อน
ไม่หลังคาทุกหลังนะเพื่อน
นี
แต่หลัง่คามันมันมันไม่ติดไฟ
อืมก็จัดการด้วยละเผื่อมันบึ้มชาวบ้านแตกสวยพี่สวย
ตอนนี้ชาวบ้านน่าจะเหลือคนเดียวแล้วมั้งเนี่ย
นี่ไงเต็มอยู่เด็เหลือสองคนตรงนี้
เหลือแค่สองคน
เดี๋ยวเพื่อนไปจัดการ creeper แล้ว โอเคผมก็จะไปตัดไม้สักหน่อยนะไม้ก็ต้องการ
ต้องเสียเอาขวานต้องขวานมาเลย
เออยังไง
ไม่ได้เอาขวานมาหรือเปล่า
เบิร์ดภาคนี้เหล็กมันจะหาง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถฟอร์จูนได้ด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ
ถ้าจะไม่ผิดนะ
ถ้าขุดมันแล้วมันได้มาเป็นยังไงนะ
จะนำมาเป็นไอ้ก้อนๆ
เออ เออนี่ครับเอออันนี้เผาแล้วเผาเนี่ย
อืมพอละ
นี่เนี่ย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ยกคืน
อือ แล้วมีอันที่ยังไม่ได้เผาไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
มันจะเป็นคล้ายๆกับแร่ทองเออแต่ก่อน ที่ขุดมาจากนรก
อืม ก็ไปดูแค่เพจผมก็อาจจะมั่วก็ได้นะว่ามันสามารถฟอร์จูนได้
ลองลองหาฟอร์จูนคุณ
ก็ไม่แน่ใจ เฮ้ย
แล้วก็ไอ้
เอ้ยไปดิ
แบบนี้จะไม่มีการโกงไม่แต่อย่างใดครับผม
ขนมปังมา
ต้องพับขวาน
เอาไว้ข้างล่างดีกว่าเฮ้ยดีดิวะ
นี่
เอ้ยสวย เอาไว้ตรงนี้เลยเหรอ เอ้า วางดิ
แบตใกล้จะหมดแล้วมึงอยากเห็นดูนะ ทำอะไร
ลงวางมือเนี่ย เออขอปล้นเหล็กหน่อยกันเหล็กโคตรหาง่ายนะครับภาคนี้หาง่ายกว่าถ่านอีกนะ เดินไปนิดนึงก็เจอแล้ว เอ็ดก็รู้สึกว่าจะหาง่ายขึ้นนะ ผมเจอ
ใช่ปะ
เจอที่เดียวกันสามสามกองนะมั้ย
มันขุดมาแค่อันเดียว
เอาไปบอกเอามาแค่เดียวไง
ไม่กูมาสองอัน
ก็รอฟอร์จูนนะ
มาสองอันนี้
เอามาสองอัน
มันจะมาทำ
มันใช่สองอันเลย แต่ว่านั่นบอกเอาว่าเดียวไม่ใช่เออแค่ไม่
มาห้าอันก็ได้ แต่แค่ไม่รอพอจูนนั่นแหละแต่ไม่รู้ตกปลามันจะได้หรือเปล่า
เออต้องใช้กี่อันนะทำสมุดเอ็มชาร์ด
สอง
ตัวนี้มีก้อนเดียวใช่ไหม
เฮ้ยหนึ่งนี่หว่า หรือสอง หนึ่ง
เอ้ยเปิด
เออไม่ไม่สองสองสองใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดแล้วนะ
แต่ยายาคุณมันนะรอฟอร์จูนดูนะ
คนมันเลยเผื่อสุ่มได้ฟอร์จูน มาฟอร์จูนเหล็กก็ได้
ฟอร์จูน
ถ้ามันได้นะ
มันมันมันต้องเลือกสามสามแค่
ฟอร์จูนหนึ่ง
ไม่หาไม่เห็นนะ
ถ้ำไหนวะลงมา
หาหาแล้ว
ไปดูดิ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่เปิดประตูแล้วมันดีกลับมาว่า
พี่ก็ขอตอนนี้ขอเร่งภาพไปยาวๆเลยนะครับ แล้วจะลงเหมือนว่าจะตัดไม้นะ <laughs> ไหลเลย โคตรเหลี่ยม เอองั้นต้องไปทางเอาซอมบี้ เออไม่ใช่ creeper ระเบิดหน่อยดิระเบิดหน่อยดิเอาละครับ เหล็กนี่ครับเหล็กก็จะเป็นอย่างนี้นะ ดีเลยครับเหล็กโอเคเก็บมาแล้ว เอ้ยทางไหนเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเป็นถ้ำที่ใหญ่เหมือนกันเนี่ย เหล็กก็หาง่ายมากๆ เออหลง เออมันนายแคปไว้อยู่ แต่ไม่ต้องขุดหรอกใช่ไหม
อืม
แคปภาพไปอยู่ ก็ใช้ฟาร์มเหล็กอย่างเดียวก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
ก็ตัดไม้ก่อน
นั่นก็จะต้องทำฟาร์ม skeleton ด้วยนะ <coughs> นะมั้งนะ ทำฟาร์มซอมบี้
เดี๋ยวขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยได้อัด ไม่ค่อยได้อัดคลิป จริงก็อัดไปหลายคลิปแล้วแต่ส่วนมากจะเกิดปัญหา เพื่อนผมก็ อาร์ พี ก็ ตัดไม่ได้ ตัดได้อยู่แต่บันทึกไม่ได้หรือเปล่า
อืมคลิปนั้นยังเหลืออยู่ ตอนนั้นยังตัดยังไม่ได้อยู่เหมือนเดิม
เออทำไมรู้สึกหลอนๆวะเนี่ย เอาขวานมา โอเค มาสักอันดาบมาด้วย โอเค ใช้เหล็กเลยแล้วกันเหล็กหาง่าย
อย่างที่ก่อน
เอาเลยเอาเลยฟรีนะหาง่าย
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was end up feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused.
แบบ ให้มันขังไว้ขังไว้
You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my
มัน
การขอ
bedroom. We play games of love to
เดี๋ยวเดี๋ยวขอล่อล่อลงไปตรงหลุมหินอ่ะ
หลุมอยู่ไหนวะ
avoid the depression.
ตรงตรงที่ มันมี ไม้ขุดไว้อยู่
We've been here before, and I won't be your bed.
เดี๋ยวก็รอ ไปถึงน้ำก่อนนะ
ตรงไหน วะ
Why you always in the mood?
ในบ้าน นะ
Fucking around acting right now.
ใกล้ๆ บ้านเราอ่ะ
I ain't tryna tell you
ต้นไม้อะ
มันจะ
what to do, we're tryna play it cool.
มี ไม้ ไม้ที่
Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view.
เป็นหลุม ไม้
Why you always in the mood?
บ้านใช่ไหมเนี่ย
Fucking around acting right now.
ใกล้บ้าน
I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
เออบ้าน ที่มึงอยู่ ข้างหลังหรือเปล่า
Baby, I ain't playing by your rules.
เริ่มหายมัน เดินช้าจังวะ
Everything look better with a view.
So when you try and figure love on the regular,
เดินช้าเกิน ซอมบี้นี่
when you could be blowing up just like my cellular.
มันขามันจะติดบั๊ก ว่ะ
I won't ever let a shawty come and set me up.
เดินไม่ ออก
Only thing I need to know is you be wet enough.
ขี้แตกแล้วตอนนี้
I'm talking slick back, kick back, gun sipping forties. You can play not another day with a shawty.
ต้นไม้ตัวนี้เนี่ย
Mismatch fits that was way before you know me.
เนี่ยซอมบี้
Got a lot of love, well you better save it for me.
ลง น้ำนี่นะ
We play games of love to avoid the depression.
ไอ้ซอมบี้เดินไปไหนวะ มึงมานี่
We've been here before and I won't be your bed.
เดิน ช้ายิบหายเลย
Why you always in the mood? Fucking round acting right now.
ไป ไป
I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your
ฝั่ง
ซอมบี้
rules.
นี้ได้อยู่
นะ
Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking round acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules.
มึงขุดตรงนี้ก็จบแล้วบอกว่าเพื่อน
Everything look better with a view.
ตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยซื้อนะตรงนี้แหละ
เออเฮ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวขุดช้าอยู่วะเนี่ย
มันอยู่ในน้ำเอง
เร็วขึ้นมา แหมไหม เออขุดใต้น้ำแม่งจะได้ขุดเร็วขึ้น เออสวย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 
เดี๋ยวก็ปิดปิดปิด มันก็ปิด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 อันปิดปิด
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ปิดฝั่งนี้นะ
เออมันเอ้า
ไอ้ทำอะไรกันเนี่ย
คุณดึกเวนมาเลยเพื่อน เก็บเก้าตัวอย่าง เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ตัวเดียวนะ โอเคสวยเด้งขึ้นมา
โอเค
โอเคมาปิดคลิปเลยเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนนะ
โอเคไปไปนอน
มามานี่
นี่โคตรแหลก
ตรงบ้านนั้นมันใกล้เลี้ยงซอมบี้ไปไกลเปล่าก็เลยนอนไม่ได้ โอเคตะเกียบพี่ยัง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 มีอะไรทำอีกไหมไม่น่ามีละ
จบแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเอ่อทำอะไรดีวะ ลงเหมืองแล้วกัน
ตรงเหมืองไฟกูลืมทุยถึงเนี่ย
ไม่เหมืองมันยังไม่มีฟอร์จูนเท่าไหร่ ก็
ก็ต้องไปตกปลาเพื่อน
ก็หาเดินเลาะแถวนี้ละทำมาแล้วนี่นี่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงควายเนี่ย
ต้องตกปลาเหรอเพื่อนเดี๋ยว
โอเค โอเคเดี๋ยว เอ้ยเสียงใจเอ้ย creeper อุ้ยเกือบระเบิดแล้ว
อย่าให้มันระเบิดไปแถวบ้านนะเพื่อน
เฮ้ยมันมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวขอสัตว์การ creeper ก่อนนะกัน มาดิ เฮ้ยมาระเบิดแปลงผักก็ได้อยู่เนาะ
อย่าให้มันระเบิดนะ
อืม ตู
ไอ้เหี้ยพูด ทำอะไรมึงเนี่ย
้ เออมันเล่นเหลี่ยมมันกระโดดไปข้างหลังกู
ช่วยเรียบเกียร์เปิดระเบิดได้ด้วยเหรอเฮ้ยกระโดดดิ
ไม่
ผมผมนะ
เอ้ยมันกระโดด
ไม่ได้รู้แย่งตีได้นะกระโดดสอบกันโถ
โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนโดยการถมหลุม เออ
ตัวมัน ทำไมมันแคบอย่างนี้วะเนี่ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเออนี่มันอยู่ใจดีเปิดคลิปไว้ ไหนนะ
ไม่ผ่านไม่เคยสักทีเลย
โอเค
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบคลิปเลย
โอเคสวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ
สงสัยต้องมาขยายฟาร์มบัวแล้วมั้ง
สวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ